ของดีต้องตี 3เองรู้ไหม
มันเป็นไงครับ
มันของดีมันต้องตี 3
ครับ
เขาจะฆ่าวัวประมาณนักตี 2
อ่า
เนื้อมันจะเต้นดับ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 เองลองชิมดูสิ
เดี๋ยวผมลองก่อนเลย
แซ่บ
โรคแอนแทรกซ์เป็นโรคติดต่อร้ายแรง พบในสัตว์กินหญ้าแทบทุกชนิด สามารถติดต่อมาสู่คนหรือสัตว์อื่นได้ อาการที่พบในคนแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มอาการ กลุ่มอาการที่ 1 อาการทางผิวหนัง เกิดจากการสัมผัสเชื้อที่ได้จากสัตว์ป่วย หรือสัมผัสเนื้อสัตว์หรือเลือดจากสัตว์ป่วย กลุ่มอาการที่ 2 เกิดจากการสูดดมเอาสปอร์ของเชื้อเข้าไปทำให้ในผู้ป่วยบางรายจะเกิดภาวะปอดอักเสบปอดติดเชื้ออย่างรุนแรง อาการที่ 3 เกิดจากการติดเชื้อในทางเดินอาหาร จากการบริโภคเนื้อสัตว์ดิบเนื้อสัตว์ที่ปรุงไม่สุก ทำให้มีอาการอาเจียนรุนแรงถ่ายเหลวหรือถ่ายเป็นเลือดอย่างรุนแรง
เฮ้ยเป็นยังไงนี่ ถ้ามันไปกินเนี่ยดีมากมาดิ เฮ้ยมาแรกเลยบอกจะโทรตรงโทรเออรถ1669กัน ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะหน่วยปฏิบัติการอำนวยการวันนี้เพิ่งรับสายต้องการจะเห็นอะไรคะ
มีผู้ป่วยค่ะ
ค่ะคนไข้เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอายุเท่าไหร่คะ
คนไข้เพศชายค่ะ เป็นคุณพ่อค่ะ อายุ 59 ปีค่ะ กับน้าอีกคนนึงค่ะ อายุ 40 กว่าปีแล้วค่ะ
ตอนนี้มีอาการเป็นไงบ้างนะคะ
อาการคุณน้าไม่รุนแรงค่ะ แต่ว่าคุณพ่อรุนแรงค่ะ แบบเหนื่อยหอบด้วยค่ะ
มีโรคประจำตัวอะไรบ้างนะคะ
โรคประจำตัวนะคะ ก็มีเกือบทุกโรคเลยค่ะโรคที่ไม่เป็นได้ไหมคะแบบตั้งแต่เป็นเบาหวานความดันไขมัน ต่อมลูกหมากโตก็เป็นค่ะ เป็นทุกโรคเลยค่ะ
ตอนนี้คนไข้อยู่ในพื้นที่ที่มีการระบาดของโรคแอนแทรกซ์ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ แถวบ้านมีโรคระบาดค่ะช่วงนี้วัวตายค่ะ แล้วก็คนชอบเอาเนื้อดิบมากินกันเยอะค่ะ
ขอเบอร์ติดต่อกลับแล้วก็ที่อยู่ค่ะ
เบอร์โทรนะคะ 082 นะคะ 4911669 ค่ะบ้านเลขที่ 7 ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวถ้ายังไงทำสายให้ว่างนะคะเดี๋ยวจะประสานรถไปรับที่บ้านนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่โทรเข้าไปหาค่ะ
โอเคค่ะ ได้ค่ะ
กู้ชีพจากหน่วยปฏิบัติการอำนวยการว2 รับแจ้งจากญาติให้ออกรับผู้ป่วยชายอายุ 59 ปี คนไข้มีอาการปวดท้องถ่ายเหลว อ่อนเพลีย ไม่มีแรง ผู้ป่วยรู้สึกตัวดี ตอนนี้สงสัยผู้ป่วยอยู่ในพื้นที่ที่มีการระบาดของโรคแอนแทรกซ์ขอให้กู้ชีพเตรียมชุด PPE และอุปกรณ์ป้องกันตัวไปด้วยนะคะ หน่วยปฏิบัติการอำนวยการ 1201
หากผู้ปฏิบัติการ ต้องออกรับส่งผู้ป่วยฉุกเฉินที่สงสัยว่ามีภาวะแอนแทรกซ์อยู่ด้วย ข้อแนะนำ ให้ใส่อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล หรือที่เราเรียกกันว่า PPE หมวกแมส face shield และชุด ข้อแนะนำในการใส่ ล้างมือก่อนและหลังใส่ชุดตามเทคนิคที่อบรมมา การใส่และถอดชุด แนะนำให้ใส่อย่างเคร่งครัด ถอดอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันการปนเปื้อนของเชื้อในระหว่างที่ถอดชุดออก ชุดที่ถอดออกแล้วหลังจากปฏิบัติงานให้ใส่ในถุงขยะติดเชื้อ และส่งทำลายเชื้อตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ หากเกิดอุบัติเหตุในระหว่างการปฏิบัติงาน เช่น ชุดปฏิบัติงานฉีกขาด สัมผัสกับ สิ่งที่น่าจะเกิดเชื้อ เช่น ตัวผู้ป่วย สัมผัสกับสิ่งคัดหลั่งกับผู้ป่วย สัมผัสกับเนื้อสัตว์ สัมผัสกับสัตว์ที่ตายแล้ว หรือสัมผัสกับสิ่งคัดหลั่งของสัตว์ป่วย แนะนำให้ผู้ปฏิบัติการพบแพทย์แจ้งเหตุการณ์ให้ทราบ ในบางกรณีแพทย์อาจจะต้องให้ยาปฏิชีวนะเพื่อป้องกันการติดเชื้อเป็นกรณีไป ข้อแนะนำสำหรับผู้ปฏิบัติการ หลังจากที่ใช้ยานพาหนะรับส่งผู้ป่วยที่สงสัยว่ามีภาวะแอนแทรกซ์เรียบร้อยแล้ว การทำความสะอาดรถ ข้อห้ามไม่ควรใช้เครื่องพ่นละอองฝอยพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อในรถ เพราะอาจจะทำให้สปอร์ที่มีตกค้างฟุ้งกระจายสูดดมเป็นอันตรายต่อผู้ปฏิบัติการได้ แนะนำให้ใช้การเช็ดถูทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ โดยในขณะที่เช็ดถูทำความสะอาดแนะนำให้ผู้ปฏิบัติการสวมใส่ PPE จนกว่าจะทำการเช็ดถูทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อย
อย่าลืมนะคะ เจ็บป่วยฉุกเฉิน โทร 1669